สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะปั่น ไปหากลุ่ม สารพีไซคลิ่งครับหรือเสือต้นยาง วันนี้จะไปไหนอย่างไรตามไปดูกันครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย ที่สำคัญกดติดตามนะครับเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน กดติดตามกดกระดิ่งไว้เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนมักปั่น Channel ครับ ไปครับตอนนี้เราเดินทางไปหากลุ่มนะครับ ไปครับ วันนี้ เราจะขึ้นดอยซะหน่อยครับ ขึ้นวิวหนึ่ง ไม่รู้ว่าเสือต้นยางจะออกมาสักกี่คนดีตามไปดูครับ นะครับไปไปไป ครับคนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่จุดนัดพบของเสือต้นยางนะครับหรือสารพีไซคลิ่งครับ วันนี้ จะขึ้นดอยซะหน่อย วันนี้เราจะปั่นขึ้นดอยซะหน่อยครับ ไปที่วิวหนึ่งครับวิวหนึ่งดอยสุเทพกัน ไม่รู้ว่าจะออกมากี่คนครับ ไม่รู้ว่า จะออกมากี่คน ตามไปดูครับตามไปดู ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย ที่สำคัญกดติดตามนะครับเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม ไปครับ วันนี้เราก็ยัง ไปกับหมอบ ภูเขาหมอบคู่ใจเหมือนเดิมครับ คันเดิม ไปครับเดินทางครับเดินทาง เข้าแยก ของซ้ายครับ อุโมงค์ต้นยาง โอเคครับตอนนี้เราออกเดินทางนะครับ ถนนต้นยางครับ ถนนอุโมงค์ต้นยางครับ ครับวันนี้ สารพีไซคลิ่ง นะครับหัวครัวแก๊ง เสือ สารพีครับเสือต้นยาง หัวครัวแก๊ง สารพีไซคลิ่งนะครับ หกเสือครับวันนี้ หกเสือหัวล้าน ครับ ไปครับตามไปตามไปกำลังเริ่มออกครับออกสตาร์ทแล้ว วันนี้ขึ้นดอยวิวหนึ่งครับวิวหนึ่งสุเทพดอยสุเทพครับวันนี้ ไปครับไป ตอนนี้ก็จับกลุ่มกันคุยกันไปครับชิวๆ ก่อนขึ้นดอยครับ วงแหวนรอบสองครับ หันหน้าไปเซ็นทรัล มุ่งหน้าไปเซ็นทรัลแอร์พอร์ตไป วันนี้ หัวลากเพิ่มมาอีกหนึ่ง อันนี้เจ็ดหัวลากครับ วันนี้ออก8ท่านเจ็ดหัวลาก สามเขาครับ สี่หมอบสามเขา ครับ ภูเขาสามคันวันนี้นะครับ ตอนนี้เราเข้าคูเมืองนะครับ เราวนคูเมืองด้านนอก นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านประตูสวนดอกนะครับ ตามกลุ่มอยู่ ประตูสวนดอกครับเราผ่านประตูสวนดอกไปครับ เลี้ยวซ้ายที่หัวลินครับแก่งหัวลิน เลี้ยวซ้ายครับมุ่งหน้าขึ้นดอยครับ ไปครับยาวไปยาวไป ตามหัวไปครับตามหัวลากไป อันนี้เราก็ถึงแยกเมย่านะครับ บรรยากาศเงียบเหงาครับเช้านี้เงียบเหงา เรารอไฟแดงแป๊บนึงครับ อิชิตัน นะครับออกจากไฟเขียวเมย่าแล้ว ยาวไปครับยาวไป ไปครับตามไปตามไป ตามกลุ่มเข้า หน้ามอเชียงใหม่ครับ ขึ้นดอยสุเทพกัน ไปครับไปยาว ตามครับตาม ไปครับไป ถึงป่าในเมืองนะครับเราขึ้นดอยสุเทพแล้วเปลี่ยนเกียร์แล้ว เริ่มเปลี่ยนเกียร์แล้ว ขึ้นดอย นะครับยาวไปยาวไป
แล้วใครมาผ่านนอนหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรครับ
มาครับเริ่มออกสตาร์ทแล้ว นี่นะครับ
เช้านี้ผาแรงมาดอยครับ เออโดนลาย ลายน้อย ดีกา ค่อยๆไต่ไปเป็นเส้นเป็นสาย เราเห็นแล้ว ผาแรงอยู่ข้างหน้า
<laughs>
จริงเหรอ
ไปไป สุดท้ายก็ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว วันนี้วิวหนึ่งครับ <laughs> วันนี้วิวหนึ่งเหนื่อยกว่าขึ้นดอยอีก
มาแล้วครับ โอ้ เสือโอ สุดยอด1 2 3 4 5
จุดชมวิวครับ วิวหนึ่ง แดดส่องหน่อย
ไม่ได้ขึ้นมาหลายเดือนแล้วเลย โอ้จุดขึ้นแล้ว
ตอนนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วก็พักผ่อนครับ ถ่ายรูปพักผ่อนตามอัธยาศัย
รู้ว่าปัจจัย
เสือ
<laughs>
ครับพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็กลับลงดอยครับ
ย้อนแสงกันจ้ะ
ครับเดินทางกลับต่อเดินทางลงต่อ ครับเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับเตรียมตัวลงแล้ว ครับ
เฮ้ย
เดินทางลงแล้วเดินทางลงแล้ว
กระซิบกระซิบกันนะ
น้ำมันแดง
ตอนนี้เราก็ลงถึงข้างล่างนะครับ หน้ามชแล้ว ไปครับตามกลุ่มอยู่ตามกลุ่มอยู่ อันนี้กลุ่มตรงเข้าในเมืองนะครับ ไปครับยังตามอยู่ยังตามอยู่ ลงจากดอยสุเทพตรงเข้าในเมืองครับวันนี้ เข้าคูเมืองครับ เข้าที่แก่งสีภูมิเหมือนเดิมครับ ไปครับไปไปไปออกจากไฟแดงครับแก่งสีภูมิ นี่เข้าคูเมืองนะครับ ไปครับไป เราผ่านประตูช้างเผือกนะครับ ผ่านทางประตูช้างเผือกไปนะครับยาวอยู่ ถึงไฟแดงแก่งสีภูมิครับ ครับออกแก่งสีภูมิ ตามไปตามไป ตอนนี้เราก็มาถึงประตูท่าแพนะครับมาถึงท่าแพแล้ว
จักรยานเข้าเมืองในรอบหลายปี
ในรอบหลายปีครับ
หลายปีเลยไม่ได้มา
ครับ
ยอด
ไปครับ ไปต่อครับไปต่อ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย วันนี้ถือว่าเที่ยวเมืองเชียงใหม่ต่อครับวันนี้ขึ้นดอย ขึ้นวิวหนึ่งดอยสุเทพแล้วก็ลงมาเที่ยว เมืองเชียงใหม่ครับ ไปครับยาวไปยาวไป วันลอยเคราะห์ ไปครับ โอเคครับมาถึงเส้น เชียงใหม่ลำพูนสายเก่านะครับ โอเคทะลุไฟฟ้าแล้วครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้ว นะครับ กลับบ้านกัน ผ่านเส้นต้นยางนะครับอุโมงค์ต้นยาง เข้าอย่างหนึ่งครับ ครับ เข้าหนองพึ่งอย่างหนึ่งครับ
น้ำท่วม จะเอานางงามด้วยไหน สายต้นยางน้ำท่วมแล้วครับ เจอน้ำท่วมแล้วครับ น้ำแตก น้ำแตกเลย
แป๊บหนึ่งครับรอไฟแดงแป๊บหนึ่ง ครับออกไฟเขียวแล้ว เข้าเขตหนองหอยครับเข้าเขตหนองหอยแล้ว ครับ เข้าเขตหนองหอยกลับบ้านแล้วครับ ไปครับไป กลับบ้านแล้ว โอเคครับตอนนี้กลับมาถึงหนองพึ่งแล้วครับเข้าเทศบาลหนองพึ่งแล้ว กับอุโมงค์ต้นยางครับ ครับตอนนี้เรากลับมาถึงหนองพึ่งแล้วครับตามกลุ่มมาถึงหนองพึ่งแล้ว สารพีไซคลิ่งครับวันนี้ไปกับสารพีไซคลิ่ง สารพีไซคลิ่งทีม นะครับ โอเคแยกย้ายกลับบ้านแล้ว โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้เราตามกลุ่ม สารพีไซคลิ่งครับ ปั่นยาวๆครับเสือต้นยาง แล้วก็ หัวขัวครับ นะครับ โอเคครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับกลับบ้านกันแล้วถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยทีมงานกดติดตามนะครับเรากลับบ้านเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม นะครับกลับบ้านแล้ว คนนกปั่น Channel ครับ กลับบ้านนะครับไปยาวครับยาว โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงป่างิ้วแล้วครับกลับบ้านป่างิ้วแล้ว ถึงมันป่างิ้วแล้วครับ คลิปนี้เราปั่นยาวๆขึ้นดอยนะครับ ปั่นขึ้นดอยสุเทพวิวหนึ่งครับวิวหนึ่งดอยสุเทพครับ ครับ สารพีไซคลิ่งครับ หัวขัวแก๊ง แล้วก็เสือต้นยางครับ ไปกับแปดหัวลากครับวันนี้ ขึ้นเขากับแปดหัวลาก ลงมาเข้าเมืองเชียงใหม่ครับ เข้าไปเอาเมืองเชียงใหม่ รถติดมากครับรถเยอะมากกว่าจะทะลุมาได้ โอเคครับวันนี้คลิปนี้เพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับคนมักปั่น Channel ครับโอเคครับกลับบ้านแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม ไปครับกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วครับไปครับไป